ないわ、いやいや、ポンポン出してしまえばいいの。全然しないの。つまらないでしょ。
จะไม่ใช้อาวุธประลองกับผมจริงๆหรอครับ อวดดีไม่เบาเลยนะครับ คงต้องให้คุณได้เห็นความสามารถที่แท้จริงของผมสักหน่อยแล้ว
มาแล้ว อาวุธศักดิ์สิทธิ์ของครู ดาบที่เคลือบด้วยเปลวไฟ สามารถกำจัดศัตรูนับพันได้ภายในครั้งเดียว เพลิงทะลุจุดเดือด
รับนี่ไปซะ เฮ้ยยะ
หึ ใบไม้
จบแล้วงั้นเหรอ นั่นมันอะไร มีแต่ใบไม้
ท่าสวยดีนะ แต่เสียดายที่ช้าไปหน่อย
หน่อยแก อย่ามาดูถูกกันนะโว้ย ชิ แพ้ไม่ได้ จะแพ้ไม่ได้เด็ดขาด ไม่งั้นก็จะเป็นเหมือนคนคนนั้น
ตอนประลองอย่าวอกแวก ไม่งั้นชีวิตจะอยู่ในอันตราย
ครู
สวยแล้ว ไม่ทันระวังตัว ก็เลยเผลอใช้คำพูดที่สอนแมนด้าเป็นประจำออกไปซะแล้ว พอแค่นี้แล้วกัน นี่ ตอนนี้เขายังไม่ทันรู้ความจริง เราต้องรีบหนีก่อน ความสามารถของคุณมันตามไม่ทันความอยากเอาชนะภายในใจ ถ้ายังสู้กันต่อไป เดี๋ยวคนอื่นจะหาว่าผมรังแกคุณ ลาก่อนแล้วครับ
เฮ้ย แก อย่ามาทำเป็นอวดดีไปหน่อยเลย ไอ้คนชั้นต่ำ ครูฉันแค่อ่อนให้แกเฉยๆหรอก คิดจะหนีไปง่ายอย่างนั้นเลยหรือไงฮะ แกยังมี
พอได้แล้ว
โอ๊ย
คำพูดแบบนี้กับท่าทางแบบนี้ไม่ใช่เขาแน่นอน แต่ว่าเรายังมีโอกาสได้ประลองฝีมือกับเขาอีกไหมนะ
ฟู่ เจ้าอัศวินเด็กนั่นดูเหมือนว่าจะไม่ยอมแพ้ เขาต้องตามหาตัวเราอีกแน่ คงต้องทิ้งชุดนี้ไปก่อน แต่เงินค่าพาร์ทไทม์เรายังไม่ได้เลย พรุ่งนี้จะใช้ชีวิตยังไงล่ะเนี่ย หืม เนี่ยนี่มันเลือด เฮ้ย ตรงนั้นมันมีอะไรนะ